สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนอีกแล้วนะคะ กับยีนชาแนลนะคะ กับแนวทางจ้า แนวทางค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางลาวลาวพัฒนานะคะ โอ้ยหนอดูยีนเขียนสิ เขียนก็ไม่ครบเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนา วันนี้เป็นปากกาสีแดงนะคะ เป็นหมึกแดงนะคะ วันนี้ พอดีหมึกสีน้ำเงินหมดกระทันหันจ้า พอดีมีสีแดงก็เลย เปลี่ยนแบบกระทันหันนะคะ วันนี้ เดี๋ยวต้องไปหา ไปหาปากกาใหม่แล้วจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้ก็ไม่ทันแล้วก็เอาปากกาแดงไปก่อนเนาะ ลาวพัฒนานะคะเมื่องวดที่แล้วก็หลุดจ้ะพี่น้องจ้า หลุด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 จริงๆค่ะ สูตรวัดใจ สูตรวัดใจ สูตรวัดใจนะพี่น้อง ศูนย์ไม่มาเลยนะคะ หกก็ไม่มาจ้า ให้หกมาเจ็ดจ้า หลุดปุดหลุดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไม่มาสักกระตัวเลยวัน นี้เนาะ วันที่ยี่สิบห้าเดือนสองนะคะ ไงก็มาตามต่อเนาะ สูตรวัดใจ สูตรวัดใจก็ยังโอเคอยู่นะคะ ก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างเนาะ ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางค่ะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ มาตามต่องวดวันที่หนึ่งนะคะ ว่างวดวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเดือนสามนะคะ ปีหกสี่นะคะ ว่าจะโมหรือจะจานะคะ ก็สำหรับสูตรวัดใจเนาะ งวดที่แล้วยินก็ลงสูตรหนึ่งไปลองสูตรหนึ่งเนาะ สูตรหนึ่งลองวันแรกเลยก็หลุดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า หลุดเลย ให้หกมา แนวทางก็มาเจ็ดซะงั้น ดูสิคะ เฉียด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 เนาะหกกับเจ็ด เฉียดชิว เราต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ผิดถูกยังไงก็ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า เด่นสองตัวก็ไม่มาเลยสักตัว ยังไงก็มาชมต่อนะคะ รับชมรับฟังยินได้ทุกวันจ้า ตัวเลขก็อย่าตามทุกวันนะคะ มี เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ วันที่หนึ่งก็จะมีหลายแนวทางเนาะพี่น้องวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเป็นตรงกับวันจันทร์เนาะก็จะมีลาวพัฒนา ยินก็จะลงลาวพัฒนาให้รับชมรับฟังกันนะคะแล้วก็จะมี แนวทางรัฐบาลไทยนะคะแนวทางลาวพัฒนา แนวทางลาวสตาร์ลาวทีวีนะคะ บวกรวมกันนะคะกับลาวสตาร์สตาร์เนาะ สำหรับ แนวทางรัฐบาลไทยยีนก็ลงไปแล้วนะคะสามสูตรนะคะมีหนึ่งมีสองมี วัดใจนะคะ พรุ่งนี้ก็จะลงวันวันที่หนึ่งนะคะวันที่หนึ่งตอนเช้าจะลง วันที่หนึ่งเนาะ สำหรับวันนี้นะคะวันที่หนึ่งยีนก็จะลง ลงสูตรสามตัวนะคะ สูตรสามตัว ของ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะบวกฮานอยนะคะ หรือจะบวกลาวพัฒนาลาวสตาร์ไปด้วย รวม บินเดียวจบเลยเนาะพี่น้องเนาะ พรุ่งนี้มัดรวมเลย สำหรับสูตรสามตัวนะคะตอนเช้า ตอนนี้ก็มาตามลาวพัฒนาก่อนนะคะสำหรับสูตรวัดใจนะคะว่าจะหมูหรือจะจานะคะรับชมรับฟังด้วยกันจ้า วันที่หนึ่งนะคะเดือนสาม ปีหกสี่จ้า กับแนวทางนะคะ ลาวพัฒนาจ้าลาวพัฒนานะคะ สูตรวัดใจนะคะ ลองวัดใจกันดูจ้ะพี่น้องจ๋า วัดใจสูตรวัดใจยีนก็อาจจะไม่เหมือน ของใครๆเนาะ วัดใจยีนก็ยัง ยังเจาะตัวเด่นให้สองตัวนะคะ สำหรับตัวเด่นมี แค่สองตัวนะคะนอกนั้นยีนเจาะให้อย่างเดียวนะคะ สำหรับสูตรวัดใจของยีนนะคะ สูตรวัดใจวันนี้ก็จะได้เด่นมาสองตัวนะคะ สองตัว เจ็ดกับหนึ่งนะคะ เจ็ดกับหนึ่งจ้าพี่น้องจ๋าสายวิ่งสายรูดนะคะ ยีนก็ยังไม่เคยเน้นให้ว่าตัวไหนเนาะ ที่ลงลงมาเนาะ ยีนมีแต่เจาะให้อย่างเดียวนะคะ เจาะเน้นๆอย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า รอบนี้ยีนเน้นอะไรให้ดีหนอ ยีนลองเน้นเจ็ดให้นะคะ ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ลองเน้นให้ดูนะคะ ว่าจะหมูหรือจะจ่านะคะ ว่าจะมาหรือเปล่าตัวเด่นสองตัวนะคะ สำหรับเด่นเจ็ดนะคะ ยีนจะเจาะให้นะคะ ห้าคู่จะพี่น้องจ๋า เจ็ดเจ็ดนะคะ เจ็ดแปดจ้า เจ็ดเก้านะคะ เจ็ดหนึ่งค่ะ เจ็ดสองจ้า ห้าคู่นะคะ ดีไม่ดีจับคู่กันมา มาแล้วมาอีกเนาะมาหนึ่งเจ็ดอาจจะมาเจ็ดหนึ่งยินก็คาดเดาไป อย่างนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ขำๆเนาะ สำหรับเด่นหนึ่งนะคะ หนึ่งสองนะคะหนึ่งสามจ้า หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งห้าค่ะ แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะ ยังชอบอยู่นะคะหนึ่งศูนย์นะคะ แคปหน้าจอไว้ได้นะคะพี่น้องคะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ ยินจะลองติ๊กเน้นดูนะคะ ว่าตัวที่ยินติ๊กจะมาหรือไม่มานะคะ พี่น้องก็ชมและพิจารณาดูนะคะ หนึ่งเจ็ดมาแล้วแต่ก็ยังชอบเจ็ดหนึ่งอยู่นะคะก็ ชมเป็นแนวทางนะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดแปด หนึ่งห้า แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ยีน เน้นไว้แค่หกคู่นะคะสำหรับยีนที่ยีนชอบนะคะพี่น้องก็พิจารณาดูนะคะตัวที่ยีนเน้นก็อาจจะไม่มาก็ได้นะคะอาจจะมาตัวที่ไม่เน้นก็ได้นะคะ ก็ชมเป็นแนวทางจากพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้าสวัสดีค่ะ